สวัสดีครับผม che che ลุย Abyss ส่งท้ายก่อน Sumeru จะมา จะไปอย่างรวดเร็วและจะไม่ตายเลย ขอบอกเลยตรงนี้ <laughs> เอาละถึงชั้นสิบสองแล้ว มันน่าจะเหมือนเดิม ทีมแรก hutao ทีมที่สองไรเดน จัดมาจะได้ buff อะไร โอ้โหชำนาญธาตุ จะบอกว่าแหลมมากชำนาญธาตุเนี่ย มาโลด
股間奥義、この件はわかるかい？
ผมรู้ผมแบบ เพิ่งรู้ว่า hutao กลางใส่ชำนาญธาตุเนี่ยจะดีมากกว่านะ ถ้าเกิดเล่น combo น้ำ สแปมน้ำได้ติดตลอดอะไรเงี้ย เพิ่งมาตรัสรู้เมื่อไม่นาน ไม่รู้ผมไปอยู่ไหนมา <laughs> เจอโอ้ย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 อยู่
あら、
high ground เหรออ๋อ
どの目がど
คิดว่าจะกลัวเหรอ เอ เอเคลียร์ข้างล่างก่อนแล้วกัน โหมาโคตรเยอะ หวดเล่นไปก่อน กูดาวกูดาว
痛がっちゃいない。
ถ้ากูดาวรอแป๊บ
股間奥義、
เอออุ๊เอ้าเฮ้ยแข็งได้ไงวะ
この件はわかるかい？
<laughs> เฮ้ยอย่าตาย <laughs> อย่าตายเด็ดขาด ไม่อยากตาย
終わりね。
ว่าวิ่งรอบนี้ว่าจะไม่ตายเลยนะ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน จะเอาให้เร็วที่สุด ส่งท้าย ส่งท้ายก่อน Sumeru จะมา มามามาเก็บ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 
逃げ道はあります。
อันนี้มีห้าตัว
姿をの
สบายสบายอยู่
勝負。
มอนมันไม่มีอะไร
来戦。浄土を開口さし、
ผ่าไป
振動の権限、直具現化せよ。呪言。
ป้าบเฮ้ย เฮ้ยมันมีโอ้มันมีการสายฟ้านี่หว่า
ここより寂滅の時。
ถึงว่าตีไม่ค่อยเข้านี่เราเล่นมาสามรอบแล้วแต่จำไม่ได้ละ <laughs>
ヒュッテハッタ
Abyss รอบนี้รีไปสามรอบแล้วก็เล่นไปสามรอบแล้ว อุ้ย
律令。
เย็นไว้นะบักหำ
剣に誓う。翼よ。
โชว์
聖なる来光。
ผ่าไปหนึ่ง
面倒じゃのう。来光意図美しかな。呪言。
ผ่าไปสอง
直。裁きの雷。
ตัวนึงมันอยู่ไหนวะ
な稲光。
ได้แล้ว
すなわち永遠なり。逆。
ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย ได้อยู่แหละ <laughs> ผมเคยเห็นเขา speedrun กันนะแบบ สองนาทีหรือกี่นาทีนี่แหละโคตรไวเลย แป๊บๆจบละ
雨描きがたし
เอ้าไม่โดน
大ウルコ。
เฮ้ยเราเสียหลักนิดนึงว่ะ
かかれ。糸
ระดัน โอ้ย เฮ้ยลงมาสักทีดิวะ นั่นแหละได้เวลาใส่ แสนหนึ่ง <laughs> โอ้ยร้องอ่ะบอสร้องอ่ะ บอสบอกให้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 กูยืนหน่อย <laughs> นี่แน่ เฮ้ยไม่โดนเฉย มันมีไม่โดนด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย ลูกไซส์โค้งเลยเมื่อกี้ มามามา มาทิ่มเข้าไปอันนี้ใส่แล้วแล้วกัน ละลายไปเลยละลายไป หนึ่งแสนหนึ่งแสน hutao ชำนาญท่าบอกว่าเด็ดจริงๆ
逃げ道はあります。
มา
姿を残さん呪言。いざ。
พยายามให้รวดเร็วที่สุด
風の神よ。
แล้วก็ไม่ตาย
死ね。雷に、たた。有限なる来光。
เราแบบ
律令具現化せよ。
ลุยทีเดียวลงทีเดียวจบ
裁きの怒
เราจะไม่รีไปรีมาให้เสียเวลา
翼よ。
อ่าอ่า
ここより寂滅の時。
ฟันไปหนึ่ง
はっ
จะจะบอกว่าไรเดน ไรเดนเล่นรอบนี้มันไม่ขี้เลยวะ
はっ、見切りました。いざ。
เอ๊
勝負。剣に近来戦。
กลางฮิว กลางฮิวแล้ว
聖なる来光。
ผ่าไปหนึ่ง
呪言。律令呪言。来光意図美し。
แล้วก็ผ่ามาสอง
翼よ。
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
稲光。すなわち永遠なり。
ปาดไปหนึ่ง อืม ได้เยอะ เอ้จะบอกว่าก็เร็วอยู่นะ ถ้าไม่ตาย แต่เมื่อกี้ชั้นแรกเกือบตายชิงฉิวเราอุ้ยอัตราคีความตะคี
形は精神と共にあれ。
ใครจะอดใจไหว
いや、股間奥義。
ป่า ขอยืนอยู่ห่างๆมันหน่อย
本当の僕。おやおや。
เอ้ยเฮ้ย อย่าแล้วอย่าแล้วไม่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  ตายอยู่
み。
โอ้ยวิ่ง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  โอ้ยไอ้ปะทุยมันดันพ่นไอ้น้ำทันอ่ะ แม่งเอ้ย
この件はわかるかい？
นี่แน่ นี่แน่
歌よ錦と。
มาแล้วจ้ะ เราจะ ไม่รีนะ เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงไปนอน ลงไปนอนลงไปนอนเลย ช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่เราจะไม่รีโว้ย
雨描きがたし、この件はわかるかい？いや、股間奥義。糸よ、工作。
ปัง หนึ่งสองโอ้โห มุดหนีเหรอ <laughs> โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ละเหยเป็นแสนน่ะ ทั้งบัฟ Abyss ทั้งนู่นนี่นั่น
直
เอ้ยเรายังไม่รีเว้ย
姿を残す無
เรายังทำได้อยู่
風の神
ขอม้วนเดียวผ่าน บอสตัวนี้
雷に捧ぐ。
บอสบอสตัวนี้น่าจะเป็นแค่กระสอบทรายให้เราตี
呪言律令逃げ道はあります。
ไม่น่ามีอะไรมาก นี่นี่
は
แต่อย่าดูถูกมันเชียว นั่นไงมาแล้ว เอ้ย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 รอดอยู่เว้ย ขึ้นมาดิอืม
直律令直
มันจะขึ้นมาตรงไหนเนี่ย
い
มาแล้ว
勝負。無我の境地。
ไรเดน มีเวลาห้าสิบวิ
て
โอ้โห มันหมด
見切りました。律令呪言姿を残す。
มุดเหรอ เอาชิบหายละ
振動の権限直
<laughs> ไม่
無限化せよ律
จะมุดไปไหนวะ
裁きの雷
เราจะไม่รี
いざ勝負。剣に誓う来戦。
อย่าอย่าอย่ามุดหลาย
浄土を開口せし稲光すなわち永遠なり。
อย่ามุดหลายไรเดนไม่ชี้เลยเว้ย
はっ
ไรเดนกูไม่ชี้เลยเกิดอะไรขึ้น
逃げ道はありません。直や
โอ้ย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 
散れ。
<laughs> หายละ
ここより
หกขี้หน่อยฮะเออ
寂滅の時。
<laughs> ไรเดนปาดไม่ขี้เลยเพิ่งมาขี้ดอกเมื่อกี้ถ้าดอกเมื่อกี้ไม่ขี้นี่ไม่ทันนะ เออ ส่งท้าย Sumeru เกือบจะไม่ได้เทคเดียวจบ เฮ้ยโอเค เก็บเพชรก่อน เดี๋ยวลืม สอง สี่โอเค อ่าเนื้อเรื่อง Sumeru ไม่รู้มาวันไหนเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวต้องไปดูวันอัปเดต แต่ว่าถ้า Sumeru มา คิดว่าน่าจะอัดคลิปเรื่องเอ่อเนื้อเรื่อง Sumeru ยาวๆเลย ยาวแบบโอ้โหยาวเหยียดเลยมีมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันในเรื่อง Sumeru บ๊ายบายบ๊ายบาย